วันนี้โรงเรียนบีมมีอะไรครับ
วันนี้เขามีเล่นสงกรานต์กันครับ
อ๋อให้เด็กเล่นสงกรานต์
ใช่
แล้วป๋าเห็นดูเขาเตรียมน้ำมาให้เด็กๆโอ้
เตรียมเตรียมน้ำมา
น้ำแบบว่าเปิดตลอดเวลาครับ แม่ปืนมาเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวรอบีมก่อนบีมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อยู่
ใช่
โอ้ปล่อยเด็กออกมาเล่นน้ำกันแล้วครับดูสิ โอ้เด็กๆเติมน้ำกันใหญ่เลย โอ้บรรยากาศ คึกคักมากครับ
โอ้โห
ยังหาบีมไม่เจอนะตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เห็นเราเองอะเราก็ยืน
ชุดแม่บีนี่เตรียมพร้อมมากครับใส่เสื้อกันฝนหมดเลย
เพราะแม่โดนน้อง
ทุกปีจะโดนเด็กฉีดน้ำ
โดนเด็กๆลุมที
<laughs> เจอแล้วครับเจอบีมแล้วครับ โอ้โหโหเขาฉีดน้ำกับเพื่อนเขาสนุกสนานมาก
ไอ้คนเล่นได้มันไม่ได้อะ ลูกเมื่อกี้บีม
อ่าเด็กๆสนุกใหญ่
บี บีเห็นเขาวิ่งไม่มีปืนฉีดน้ำ
อ้าวแล้วปืนเขาว่า
เพื่อนเขาเหยียบหัก
อ้าว ไฟฟ้านะ
เดี๋ยวบีจะเอาบอก
มันกันใหญ่ครับเด็กๆ โอ้เด็กๆมีความสุขกันมากครับวันนี้ น้ำหมดเหรอ เนี่ยน้ำก๊อกสะอาดมาแล้วบีมวิ่งมาแล้ว โอ้โห สนุกใหญ่ เขาคิดว่าเขาเล่นเกม Free Fire อยู่ครับ เอารองเท้าหลุด เล่นกับเพื่อนสนุกใหญ่ แม่บีเตรียมพร้อมครับนี่พกน้ำมาเติมด้วย <laughs> แน่นอนจริงๆ น้ำมันหมดเร็วกระบอกเล็กอ่ะมันใส่น้ำได้น้อยเอาอันนี้ไปอันใหญ่ โดนเด็กลุมยิง <laughs> โอ้น้องๆดูสิครับแม่บีโดนลุม โดนสิบคนลุมดู <laughs> เล่นเสร็จแล้วเตรียมตัวกลับบ้านไหนขอดูสภาพหน่อยครับ ดู อะไรเนี่ยขาคุณเนี่ยโอ้โห
นึกว่าจะไม่เปียกเหมือนที่บ้าน
<laughs> อ่าไปเปลี่ยนชุด
ชุดแม่ดิ
อ่า
ยิงทะลุเข้ามาข้างในเลย
ชุดแม่บีนี่ไม่ได้กันน้ำเลยอ่า
นี่ไหลจากคอนี่ลงเลย
อ่ะไปเปลี่ยนชุดกลับบ้าน